วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงชาวราศีกุมประจำเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 2 เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เหลืออีกไม่ถึง100 วันแล้วเราก็จะหมดปี 2020 ปี 2563 แล้ว อยากคิดอยากหวังอยากทำอะไรทำค่ะ ทำทุกวันที่เราตื่นลืมตามาไม่ต้องรอปีใหม่แล้วนะคะ บางคนพอถึงปีใหม่พอจะทำไม่ได้ทำอีกนะคะ ชาวราศีกุมเชื่อเถอะคุณเป็นคนมีศักยภาพ พื้นฐานธรรมชาติดวงของคุณเป็นคนที่ไหลลื่น เป็นคนที่สามารถ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ถ้าคุณรู้สึกมีความสุขที่จะทำ เพราะฉะนั้นต้องคิดบวกมากๆนะ ชาวราศีกุมขาวันนี้เราจะมาดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 63 แบบภาพรวมนะคะ เป็นการพยากรณ์ เพราะฉะนั้น สิ่งที่หมอว่าอยากจะสื่อสารเนี่ย การพยากรณ์เนี่ยเราจะเปิดแบบ Celtic Cross นะคะ และขอให้เปิดใจกว้างๆ หมอว่าดูดวงแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใคร ทุกคนมีสิทธิ์เกิดและไม่เกิดตามสิ่งที่หมอวาดบอกได้เสมอนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณมีเวลาเกิดแตกต่างกัน คุณมีนักศาสตร์ คุณมีบุญชาติกำเนิด วัยวุฒิ คุณวุฒิ เพศแตกต่างกัน ดังนั้นต้องฟังไว้พอเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตนะคะ และตอบโจทย์ตัวเองในบางคำถามที่อยู่ในใจที่คุณอยากอธิษฐานถามในคลิปนี้ก็อธิษฐานถามได้เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีที่ชอบดูแบบลัคนาเดี๋ยวหมอว่าจะจัดคลิปใหม่ให้เลยนะคะ เป็นการดูลัคนาราศีแบบจากราศีโบราณนะคะ เราจะพยากรณ์กันคลิปแยกนะ เพราะบางคนชอบดูแบบลัคนาราศีนะคะ ส่วนหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ หมอว่าแจก แยกคลิปเหมือนเดิม หนุ่มโสดสาวโสดชาวราศีกุมนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราติดวิบากกรรมอะไร เราจะเจอคู่แท้ไหม เราจะไปขอความรักที่ไหนในกลุ่มหนุ่มโสดสาวโสด ทุกเพศทุกวัยและทุกความรัก เราทำคลิปแยกให้นะคะ มาค่ะ ชาวราศีกุม ดวงพฤศจิกายน 63 ดวงของคุณเป็นดวงแห่งความสุขแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะทุกข์จาก เขาเรียกว่าวิบากกรรมเรื่องอะไร เดือนที่แล้วคุณอาจจะเศร้าเรื่องอะไร เดือนนี้เป็นไพ่ราชินีถ้วยทับดวงชะตาของคุณแล้ว คุณมีโอกาสพบเจอความรัก มีโอกาสได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถ้าคุณเป็นเด็กนะ คุณก็จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่และอยากจะบอกข่าวดีว่าชาวราศีกุมบางดวงชะตามีเกณฑ์พบรัก มีเกณฑ์มีคนมาขอความรักคุณแล้วนะคะ หรือขอคุณแต่งงานก็มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 63 หรือแม้กระทั่งการเข้าประตูวิวาห์ประตูแต่งงานประตูวิวาห์หรือว่าการสู่ขอจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีกุมเดือนนี้ดวงของความรักของคุณราชินีถ้วยผสมกับไพ่ The World นั่นหมายความว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีกุมมากๆเลย และเป็นเดือนที่คุณทุกข์ใจอะไรมา เดือนนี้จะได้รับคำตอบที่ดี หรือปัญหาที่มันคาราคาซังจะได้รับการคลี่คลายที่ดี แต่คุณจะต้องคิดบวกเอาไว้และอย่า ฟังคนอื่นมากนัก อย่าฟังบุคคลภายนอก อย่าทำให้ใครต้องมาทำให้จิตใจคุณมัวหมองหรือเศร้าสร้อยนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศรัทธาตัวเอง เชื่อมั่นว่าตัวเองจะต้องผ่านไปได้นะคะ ในเรื่องของการงานก่อนเนาะ ชาวราศีกุมการงานของคุณนะคะ จะเป็นช่วงรอยต่อของการตัดสินใจ ในเรื่องใหญ่ๆหลายๆเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทำอะไรใหม่ๆ การลงทุนทำธุรกิจของคุณ หรือว่าการตัดสินใจในเรื่องของการแต่งงาน หรือแม้กระทั่งการตัดสินใจในเรื่องของการทำศัลยกรรมเสริมสวยเสริมความงามต่างๆ มันจะเป็นเรื่องใหญ่ๆให้คุณตัดสินใจ แม้กระทั่งเรื่องของการเรียนต่อในต่างแดน หรือว่าจะอยู่ประเทศไทยต่อไปด้วยข่าวโควิด คือทุกอย่างจะเป็นเรื่องใหญ่ๆให้คุณได้ตัดสินใจ แต่คุณจงตัดสินใจโดยฟังเสียงหัวใจตัวเองเป็นหลักนะคะ ไม่ต้องฟังเสียงบุคคลอื่นเลย ไม่ต้องฟังเสียงใครเล่าว่าใครว่าใครว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้ คนนั้นว่าอย่างนั้น เอาตัวเองเป็นแกนหลัก เอาตัวเองเป็นเหตุผลหลักนะคะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องให้คุณตัดสินใจหลายเรื่อง และมีโอกาสที่ให้คุณทำอะไรในสิ่งที่มีความสุขของคุณหลายเรื่องนะคะ มีแล้วในเรื่องของภาพรวมในเรื่องของการงาน คนที่มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องชาวเสริมสวยต่างๆ เสื้อผ้าหน้าผมขายน้ำหอม ขายเสื้อผ้าออนไลน์ หรือว่าขายแบบเปิดหน้าร้านนะคะ หมอวาดมองว่าคนที่ค้าขายออนไลน์จะมียอดเข้ามาวิ่งเข้ามาอย่างเยอะเลยนะคะ ถือว่าเป็นจุดพลิกฟื้นของคนที่เปิดค้าขายออนไลน์บนโลกอินเทอร์เน็ต ดังนั้นคนที่มีหน้าร้านอย่าลืมเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่ามืดแปดด้าน อย่าตีกรอบตัวเองนะคะ ชาวราศีกุมเปิดขายของออนไลน์ได้เลย จะมีลูกค้าเข้ามาแบบคุณแบบเฮ้ยมันดีแบบนี้นี่เองหมอว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ และในส่วนของภาพรวมในเรื่องของ การรับเหมาก่อสร้างอาจจะซบเซาหน่อยสำหรับชาวราศีกุมใจเย็นๆนะคะ คนที่เปิดคอร์สออนไลน์ เปิดสอนพิเศษ หรือว่ารับจ็อบสอนพิเศษจะมีลูกค้ามากขึ้นค่ะ คนที่ ทำในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือว่า เขาเรียกว่าค้าขายบนที่ดินของตัวเองจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ แต่ที่ไม่ดีก็คือในกลุ่มของคนที่ซื้อของแล้วติดหนี้บัตรเครดิตนะคะ ชาวราศีกุมที่ติดหนี้บัตรเครดิต บัตรสี่เหลี่ยมๆที่รูดปื๊ดรูดปื๊ดจะมีหมายศาลจะมีเจ้าหน้าที่ทวงถามและจะติดแบ็คลิสต์เพราะฉะนั้นบางเกณฑ์ดวงชะตาที่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการ ติดหนี้ในเรื่องของบัตรเครดิตต่างๆ ไม่ชำระคุณจะโดนเอกสารสัญญาส่งถึงหน้าบ้าน หมายศาลเจ้าหน้าที่เร่งรัดหนี้สินต้องระมัดระวังบางดวงชะตาของชาวราศีกุมค่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมการเงินนะคะ ภาพรวมการเงินของชาวราศีกุมบางดวงชะตาที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับพี่น้องทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของบนพื้นที่ดินของบ้านเรานะคะ จะเป็นอะไรธุรกิจอะไรก็ตามแต่ SME เล็กกลางใหญ่ก็ตามแต่นะคะ หมอวาดบอกว่าจะแนะนำว่าจะมีรายจ่ายเขาเรียกว่ารายรับมากขึ้น จะมีการเงินที่ดีขึ้น แต่จะมีการงอนกันภายในครอบครัว ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นต้องระมัดระวังค่ะ ในส่วนของ การเงินจะเป็นการเงินหมุนเวียนนะคะและบางดวงชะตาชาวราศีกุมจะมีเรื่องของการแบ่งทรัพย์แบ่งมรดกเกิดขึ้นและมีโอกาสที่เราจะไม่สบายใจตรงนี้มีโอกาสที่เราจะเคืองใจกับคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นใจเย็นๆเดี๋ยวมันจะผ่านไปขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยยังไงก็ครอบครัวกันนะคะขอให้มีอะไรก็พูดกันอย่าเก็บเอาไว้เพราะเก็บเอาไว้แล้วคุณก็กลายเป็นแบบว่าเครียดแล้วก็กังวลได้มีโอกาสแบ่งสินสมรสเขาเรียกว่าอะไรแบ่งทรัพย์สินของบรรพบุรุษเกิดขึ้นนะคะในชาวราศีกุมบางดวงชะตาด้วยนะคะทีนี้เรามาดูภาพรวมความรักหนุ่มโสดสาวโสดหมอวาดแยกคลิปให้นะคะจะดูเรื่องของบุญกุศลในการเจอพบเจอเนื้อคู่และการทำบุญขออนุญาตแยกคลิปค่ะคู่รักนะคะบอกแล้วมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสไปขอความรักจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสไปพบเจอฝ่ายคนผู้ใหญ่ฝ่ายแฟนนะคะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะและ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวแต่สำหรับสามีภรรยาต้องระมัดระวังนะคะสามีภรรยามีเกณฑ์ที่จะมีมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจอหรือว่าเราจะเป็นนะคะอันนี้มีโอกาสพลิกกลับไปกลับมาได้ในเรื่องของสามีภรรยาของคนราศีกุมไม่รู้ว่าคุณจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือว่าเป็นผู้กระทำจะมีโอกาสคบซ้อนเกิดขึ้นมีบ้านเล็กบ้านน้อยเกิดขึ้นในพื้นดวงชะตามาเทียบรัศมีบ้านใหญ่จะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะและ คุณมีความมั่นใจคุณคิดว่าเขาไม่รู้ความลับคุณไม่แตกในกรณีที่ชาวราศีกุมกุมความลับเรื่องนี้อยู่จะแตกแน่นอนค่ะแต่ถ้าชาวราศีกุมแต่งงานอยู่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือสามีอาจจะมีกิ๊กหรือว่ารู้ตอนนี้ว่ากิ๊กพยายามแสดงตัวก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นแต่อันนี้มันพลิกได้นะคะต้องระมัดระวังเอาเป็นว่าระมัดระวังแต่อย่าเครียดเกินไปนักนะคะทีนี้เรามาดูตัวเลขมงคลสำคัญของชาวราศีกุมเนี่ยดีใจด้วยชาวราศีกุมถูกหวยรวยเบอร์ดีใจด้วยนะคะเรามาดูกันว่าชาวราศีกุมเลขมงคลของคุณคือเลขอะไรเลข1เลข0ค่ะนะคะ ที่เห็นนะคะเลข1เลข0เลข2เลข1เลข0เลข2เลข2นะคะเลข1เลข0เลข2เลข2มัน2เบิ้ลนะคะบอกได้แค่นี้นะคะเรามาสรุปดวงกันหน่อยนะคะชาวราศีกุมเรื่องของการงานอย่างที่บอกค่ะการงานมีโอกาสพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีคุณลุยงานมากขึ้นคุณมีความสุขกับการทำงานต้องระวังสุขภาพที่ผลพวงมาจากการทำงานนะคะไม่พวกเอ็นข้างหลังข้อต่ออักเสบเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกายน63ออกกำลังกายก็ซอฟๆหน่อยนะหรือว่าทำงานก็เป็นห่วงสุขภาพด้วยไพ่การเงินค่ะอย่างที่บอกค่ะมีเงินเกี่ยวกับเรื่องของบรรพบุรุษเกิดขึ้นนะคะยังคงเป็นเช่นนั้นนะคะภาพรวมของความรักมีโอกาสที่จะ อย่างที่บอกค่ะ คนที่เป็นคู่รักก็จะมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นหรือว่าไปคุยในเรื่องของการเจรจาสู่ขอนะคะภาพรวมของคู่รักที่เป็นสามีภรรยาแบบใบสรุปก็คืออย่างที่บอกค่ะมันต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะทีนี้ถามว่าคุณทำบุญแบบไหนดีของชาวราศีกุมภ์ทำบุญแบบไหนที่เสริมดวงของคุณให้มันดีนะคะคุณสังเกตว่าคนมีชื่อเสียงต่างๆมักจะทำบุญไม่เหมือนกันในแต่ละเดือนเขาก็จะมีหมอดูมีสินแสแล้วแต่ศาสตร์ที่เขาศรัทธาและเชื่อถือนะคะแต่ถ้าคุณ Subscribe ช่องหมอวาดหมอวาดจะบอกว่าชาวราศีกุมภ์ในการดูแบบ Celtic Cross ของหมอวาดคุณต้องทำบุญกับ บรรพบุรุษค่ะให้อำนวยอวยชัยคุณทำบุญให้กับบรรพบุรุษตักบาตรกรวดน้ำให้กับบรรพบุรุษ มีโอกาสก็ เขาเรียกว่าไปยังสถานที่ที่มันเหมือนเป็นเก็บกระดูกเถ้ากระดูกของบรรพบุรุษหรือ ไปปัดฝุ่นหิ้งพระหรือว่าตรงไหนที่วางรูปบรรพบุรุษให้คุณทำบุญตรงนี้ให้กับบรรพบุรุษค่ะแล้วสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์แน่นอนสำหรับชาวราศีกุมภ์คุณต้องทำบุญกับบรรพบุรุษของคุณเองนั่นแหละค่ะนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะชาวราศีกุมภ์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะกับชาวราศีกุมภ์ไม่มากก็น้อยเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตทำบุญได้เติมตรงดวงเสริมดวงเสริมราศีในช่วงพฤศจิกายน63ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะสนับสนุนหมอวาดไปเรื่อยๆนะคะแล้วขอบคุณสำหรับ การกด Subscribe ตอนนี้ครบ10,000 คนแล้วโอ้โหดีใจมากๆเลยขอบคุณชาวราศีกุมภ์ทุกท่านขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญฝากกด Subscribe เป็นการขอบคุณหรือว่ากดแชร์ออกไปเป็นเหมือนค่าครูก็ยินดีและก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ชาวราศีกุมภ์ขารักษาสุขภาพปลายฝนต้นหนาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ